สวัสดีจาก สวนหลวงร9จ้ะทุกคน ช่วงนี้มีงาน ชื่องานอะไรนะน้องพิง
งานอะไรวะ
มีรถรับส่งสบายเลย โซนอาหาร ขายดอกไม้ด้วย
เขาน่าจะขับไปรอตรงที่เราไปตรงนู้นนะฝั่งนู้น
ตรงโน้นไกลๆเออ
ทางข้ามเรืออะไรนั่นน่ะ
มีต้นไม้ขายด้วย เออ น้องพิงนี่ไง โหระพา20
งานนี่ไงเดี๋ยวพี่งานก่อนนะ
เออ อ่านชื่องานให้หน่อยค่ะ มาแบบ น้องชายรับมาไม่ได้เช็ครายละเอียดเลย
งานเดิมอ่ะงานไม้งาม
งาน
อาราม
ไม้งาม
อาราม
อาราม
ใช่งานเดิม
ที่สวนหลวงร9ถึงวันที่ 10ค่ะทุกคน โอ้ งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงร9 1 ถึง 10 ธันวาคม มาดูดอกไม้ก่อน น้องพิง
ดอกงอนไก่
หางกระรอก น่ารักเนาะ น่ารักนะน้องพิงเนาะ
เขาไม่ได้เรียกว่าดอกงอนไก่อ๋อนั่นเป็นแบบ
ก็ใช่แหละ
เสียงผู้หญิงที่จะ คนละภาคเลย อันนี้สวย เนี่ยสีม่วงอ่ะ
สวยแต่กลิ่นนางแบบกลิ่น
โป๊ยเซียน
ไหน
โป๊ยเซียนไร้หนาม นี่
ไม้ที่แฝนๆมีไหมไม่มี โอ้ย
สีสดมาก
300พยับ พยับหมอก
พยัก
ชื่อนาง นี่ น่ารักดีนะน้องพิงเนาะ
เออเลิศ
รับช่องเงินสดนะจ๊ะ <laughs>
สิ่งที่เสียใจสุดที่เหนื่อยมากที่
จบกัน <laughs> จบกัน รับเฉพาะเงินสดนะจ๊ะ น้องพิงค์ โซนอาหารคือ ที่เรากินว่าอร่อยตรงไหนนะ
นู่นน่ะไปข้ามฟากค่ะ
ต้องเดินเข้าไปข้างในอีกนะทุกคนคือแบบกว้างใหญ่มากเลยนะโซนหลาย
มันไกลมาก
อันนี้จุดประตูทาง
นี่เป็นด้านหน้าเลยแหละ
ด้าน ที่มาจากรามสองเนาะที่เรามา ตรงนี้แต่ถ้าประตูทางโน้นอีกก็จะมาฝั่งจากฝั่งไหนอะทางโน้นอีกนะ มันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะทุกคน
ไม่รู้ว่าเขายกไอ้ตรงที่จัดอยู่ตรงนี้ ของกินอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปโน่นกัน
แต่ที่เห็นก็ขายโดนมีอยู่นะตรงนู้นอ่ะ
มีอันนี้เป็นโซนด้านหน้าเลย แล้วก็
ได้แค่นี้นะ ลองเดินดูก่อนเดินเลาะดูก่อนไป เนี่ยอันนี้แหละ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ